อยู่บ้านเพิ่นเอิ้นอีนางแต่พออยู่ห่างเขาเรียกนางพริตตี้ อยู่บ้านต่อดำปิดปีตอนนี้ออกแนวเกาหลีข่าวเจ้าบ่นะจ๊ะ เกิดมาคือแบบบ่อยากจนตากแดดตากฝนสู้ทนเฮ็ดนา ไม่มีโมเมนต์ละลาเสร็จจากเฮ็ดนาแล้วก็ไปลำซิง เฮ้ มาเด้ออายมามวนนำกันหมอลำสิ่งมันมันมวนเสือนกันยาวไป มาวาดลีลาลวดลงลวดลายบ่ต้องอายบ่ต้องอาย เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว ปีนี้โศกอีนางบอดี I'm not happy เพราะน้าไม่มีน้ำทำขาดเงินค่าไฟค่าน้ำงานหมอลำก็ไม่มีใครจ้างตัดใจมุ่งหน้าสู่กรุงอีนางบานทุ่งมาเป็นดาวรุ่งบนห้างเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ชื่อดังตำแหน่งพริตตี้ในห้างหัวใจนางเป็นหมอลำ มาเด้ออายมามวนนำกันหมอลำสิ่งมันมันมวนซืนกันยาวไป มาวาดลีลาลวดลงลวดลายบ่ต้องอายบ่ต้องอาย เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ มาเด้ออายมามวนนำกันหมอลำสิ่งมันมันมวนซืนกันยาวไป มาวาดลีลาลวดลงลวดลายบ่ต้องอายบ่ต้องอาย เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ เฮ้ มาเด้ออายมามวนน้ำกันหมอลำสิ่งมันมันมวนซืนกันยาวไป มาวาดลีลาลวดลงลวดลายบอต้องอายบอต้องอาย เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ
แฟนไม่มีแฟนไม่มาแฟนไม่มีตัวตน ยังเฝ้าคอยใครสักคนที่จะมาดูแล
มีน้ำใจไม่วุ่นวายและไม่เคยงอแง รอแค่ใครมา take care พอจะมีบ้างไหม
อยากจะมีใครใครที่คอยห่วงให้ฉันได้ควงให้ฉันสบไหล ขอให้ทันวันวาเลนไทน์ปีหน้าจะมีไหม โสดไม่หายร้องไห้หนักมากจะโสดตายก็คงจะไม่ไหวโสดจนเซ็งเนื้อคู่อยู่ไหนไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอกัน เหงาหัวใจหนักมาก ขอเสียงคนโสดเลยจ้า ไปเที่ยวเองกินข้าวเองมันไม่ค่อยสนุก กลับบ้านเองจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีใครดูแล
ทนเหงาใจ นานมากไป จนหัวใจงอแง อยากหาใครมาช่วยแชร์ทุกสุขกันได้ไหม
อยากจะมีใครใครที่คอยห่วงให้ฉันได้ควงให้ฉันสบไหล ขอให้ทันวันวาเลนไทน์ปีหน้าจะมีไหม โสดไม่หายร้องไห้หนักมาก จะโสดตายก็คงจะไม่ไหว โสดจนเซ็งเนื้อคู่อยู่ไหน ไม่รู้เมื่อไหรจะได้เจอกัน เหงาหัวใจหนักมาก
และนี่เป็นเพียงแค่2บทเพลงแรกนะฮะจากศิลปินหน้าใหม่จากมาสเตอร์คีย์โปรเจกต์แจ้งเกิดนะฮะและขอต้อนรับน้องๆทั้ง 9 คนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากันเยอะมากนะครับวันนี้
เรียงแถวหลากสีสันมากเลยพี่
ใช่นะครับก็ 2 บทเพลงแรกที่ได้โชว์ไปเพลงจากฝั่งนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
โสดไม่หายค่ะ
โสดไม่หายนะฮะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งจากน้องหมิวชื่อเพลงว่า
อีนางพริตตี้
อีนางพริตตี้นะฮะ
แต่ต้องบอกว่าทุกคนนี้ทั้ง 9 คนมีเพลงเป็นซิงเกิลของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างหนุ่มๆ เดี๋ยวจะร้องเพลงอะไรให้เราฟังเอ่ย
ชื่อเพลงหัวใจไม่เหนื่อยครับ
หัวใจไม่เหนื่อย
ครับผม
เป็นเพลงจังหวะสนุกๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สนุกสนาน
และอีกท่านหนึ่งครับน้องหลิน
ค่ะก็เป็นเพลงช้าๆค่ะเพลงน้ำตาหน้าจอค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆนะครับแนะนำตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งให้กับคุณผู้ชมได้จดจำกันนะครับเริ่มจากฝั่งนี้เลย
ค่ะ สวัสดีนะคะ โบลูกชุบมาสเตอร์คีค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิกวงลูกชุบค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนิงลูกชุบมาสเตอร์คีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมษาลูกชุบมาสเตอร์คีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะหมิวมาสเตอร์คีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หลินมาสเตอร์คีค่ะ แชมป์มาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิดซีซั่นที่ 1 ค่ะ
ซีซั่นที่ 1 นะครับ แล้วก็4หนุ่มนะครับ ไล่มาเลย
สวัสดีครับ ต้าครับมาสเตอร์คีซีซั่น4ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับเตวิทครับมาสเตอร์คีซีซั่น4ครับสมาชิกวงปาร์คอาร์เตต้าครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตครับมาสเตอร์คีซีซั่น3ครับ
สวัสดีครับปาร์คครับมาจากมาสเตอร์คีซีซั่นที่2ครับ
ครับก็คือเป็นมาสเตอร์คีหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่มาเป็นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะฮะน้องๆนี่เข้ามาประกวดแต่ละคนนี่หลากหลายปีเลยใช่ไหมครับปี 1 2 3 4 นะครับแล้วก็ครับ
จะบอกว่าแต่ละคนนี้ผ่านเวทีการประกวดใหญ่ๆเวทีอื่นมาบ้างไหมคะใครเคยผ่านบ้าง
มีบ้าง
ก็เป็นหนูค่ะ
น้องหลิน
ก็มีรายการชุมทางเสียงทองค่ะรายการกิ๊กดูสงครามเพลงรายการตีสิบค่ะ
ไปทุกที่นะ
ใช่แล้วเราได้แอบฟังเสียงเขานะในรายการประกวดเหมือนกันเป็นสาวตัวเล็กแต่เสียงใหญ่มากต้องบอกอย่างนี้พลังเสียงเยอะมาก
ชมใช่ไหมคะ
พลังเสียงลูกพลังเสียง
ส่วนใหญ่ในเพลงที่เราถนัดนะครับหลินเป็นแนวไหนครับ
ก็เป็นบทเพลงของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ร้องเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงนะครับใช้เป็นบทเพลงในการประกวดนะฮะอย่างน้องหมิวฮะได้ข่าวว่าเป็นสาวหมอลำด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องหมิวก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ประกวดค่ะ ส่วนมากก็จะไปตามวงหมอลำค่ะ
ไปตามอะไรฮะ
ตามวงหมอลำ
ตามวงหมอลำไปทำอะไร
ดนตรีสดค่ะ ไปร้องเพลงไปลำซิ่งค่ะ
ไปลำซิ่ง
ลำซิ่งนี่แนวถนัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นลำซิ่งที่หมิวถนัด แล้วก็รับงานอิเล็กโทน รับงานคอมทั่วไปด้วย
ก็ถึงบอกว่าเป็นอีนางพริตตี้ไงเมื่อก่อนเป็นอีนางตอนหลังก็เป็นพริตตี้ขึ้นห้างแล้ว
ก็เลยเป็นอีนางพริตตี้รวมกันหนุ่มบ้างล่ะคะ ปกติประกวดร้องเพลงเดินสายไหมคะ
ก็แต่ละคนก็เคยประกวดกันมาหลายเวทีเหมือนกันครับผม
อย่างน้องปาร์คเองเห็นเป็นคนโคราชด้วย
ใช่ครับ ประกวดร้องเพลงเดินสายครับมาพร้อมๆกับหลินเลยครับ
ค่ะ คนอื่นๆล่ะคะ
ของอาร์ตนะครับก็อยู่วงดนตรีโรงเรียนครับก็ประกวดวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนก็คือรายการชิงช้าสวรรค์ครับแล้วก็ส่วนเวทีที่จะมาประกวดเดี่ยวก็มีเวทีมาสเตอร์คีย์เวทีแรกครับ
ค่ะขอถามน้องๆเลยตอนที่เรารู้ว่านอกจากเราจะชนะแล้วแต่ละแชมป์แล้วได้ออกซิงเกิลเป็นของตัวเองรู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าจริงๆความฝันของพวกเราทั้ง9คนก็คืออยากที่จะเป็นศิลปิน แล้วก็อยากที่จะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็ทุกคนก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองกันทั้งนั้นเลยครับผม
ที่ได้เป็นศิลปินนะฮะจากวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นนักร้องที่บางคนก็เดินสายประกวด แต่ว่าวันนี้ทั้ง9ท่านนะฮะก็เป็นศิลปินตัวจริงแล้วนะฮะถาม3สาวดีกว่าว่าตอนที่เราประกวดนะฮะเราต้องมาประชันกับเพื่อนๆเรามีความหนักใจมากแค่ไหนเพราะว่าแต่ละคนก็มีดีกรีในการประกวดจากที่อื่นมารวมถึงบางคนก็เสียงดีมากๆนะฮะเนี่ยอย่างอ่ะมาทางด้านของทางนี้ก่อนเลยครับหนักใจมากแค่ไหนครับที่มาประกวดเวทีมาสเตอร์คีย์ฮะ
ต้องบอกว่าหนักใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจะคล้ายๆกับอาร์ตนะคะ ก็คือเคยเป็นนักร้องในวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนเท่านั้นนะคะ แล้วก็เวลาไปประกวดเนี่ยก็จะไปเป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะคะ ในรายการประกวดวงดนตรีของโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ในสมัยมัธยม โดยพอขึ้นมหาวิทยาลัยแล้วก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงอีกเลย โดยปกติไม่ใช่คนเดินสายประกวดอะไรเท่าไหร่นักนะคะ จนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้มาแข่งในรายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดเจอทุกคนแต่ละคนคือแบบว่าน่ากลัวมาก คือร้องแบบว่าน่ากลัวมาก คือแบบว่าร้องกันแบบเขาเรียกว่าอะไรเขามีจิตวิญญาณในการเป็นนักร้องค่อนข้างที่จะแรง
ที่น่ากลัวนี่คือเสียงน่ากลัวใช่ไหมฮะ
เสียงน่ากลัว ใช่คือเสียงน่ากลัวคือเขามีประสบการณ์มามากมายกว่าเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าหนักใจมากๆค่ะ
แต่ว่าเราก็สู้นะฮะจนมีวันนี้ได้นะครับมาที่ทางด้านของหนิงบ้างครับ
ค่ะหนิงก็เป็นไม่ค่อยเดินสายประกวดร้องเพลงค่ะ จะรับงานตามงานต่างๆ ค่ะ จะรับเป็นอิเล็กโทรนิกดนตรีสดค่ะ จะคล้ายๆกับหมิวค่ะ แต่ว่าจะไม่ใช่หมอลำซิ่ง ตามงานบวชงานแต่งไปหมดค่ะ แล้ววันหนึ่งคุณแม่ อยากให้มาประกวดรายการมาสเตอร์คีย์ค่ะ ก็เลยลองมาดูแล้วก็ฝ่าฟันจนมาถึงรอบสุดท้ายค่ะ
มิวสังเกตเสียงน้องหนิงไหมเวลาร้องกับพูดไม่เหมือนกันนะ
กำลังเราก็คิดว่าก่อนหน้านี้หนิงร้องเพลงแนวลูกทุ่งอยู่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อลูกทุ่งตั้งแต่เริ่มร้องเลยหรือว่าแนวป๊อปใสๆเสียงได้ไง
อ๋อ
สตริงร้องไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงค่ะร้องแล้วติดเป็นลูกทุ่งมาเลยค่ะ
ต้องบอกว่าทั้ง9คนนี้มีอีกหนึ่งสาวเราทราบมาร้องลิเกได้ด้วยคนไหนคะ
โดยพื้นเพเราโดยพื้นเพของเราเป็นคนลิเกอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะ โดยพื้นเพเป็นนางเอกลิเกอยู่แล้วค่ะเป็นทางบ้านเลยค่ะ
อยากได้ยิน
ก็เลย
สักนิดนึงได้ไหมสักนิดนึง
ร้องเลยค่ะ
ร้องสักนิดนึงครับ
ได้ค่ะกล้องไหนเนี่ย
เอาเลย
กล้องกลางเลยค่ะ
ยกมือไหว้ท่านวันเธอ ก็ออกแล้วเมษาคนสวย เด็กดีไม่ดื้อฝากชื่อไว้ด้วยหวังว่าคงอำนวยเกื้อหนุน ค่ะ
แค่เบาๆเบาๆนะฮะเสียงดีมากเนาะเลยคนหนึงก็หมิวเคยร้องหมอลำด้วยนะครับเดี๋ยวลอง test หมอลำให้พี่ฟังหน่อยฮะ
หมอลำสไตล์หมิวเลยที่บ้านเลย
เมื่อกี้พี่เมษาเป็นลิเกใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้หนูเริ่มสับสนหมอลำกับลิเกแล้วค่ะ ฝากเสียงลำเสียงร้อง ให้แฟนๆทั้งพ้องฟังแล้วซอยเชียร์แน่ พวกพ่อแม่พี่น้องลุงป้าให้ซอยฟัง ขอให้ดังเปียงฟ้า จากคนแน่เด้อแฟนจ๋าโปรดเมตตาน้องมิวไว้แน่เด้อ แฟนๆ
แล้วก็ดนตรีก็มาก็จบเลยนะ
ต้องบอกว่า
แต่ละคน เนาะแต่ละคนมีความสามารถเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยวให้แต่ละคนฝากผลงานของตัวเองดีกว่าว่า แต่ละคนมีเพลงของตัวเองแล้วใช่ไหมครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีซิงเกิลที่2ของตัวเองด้วยมาที่ทีมของลูกชุบเรียกเป็นทีมนะฮะลูกชุบมาสเตอร์คีย์นะฮะเดี๋ยวฝากผลงานของตัวเองดีกว่า
ค่ะก็ต้องขอกราบฝากผลงานเพลงโสดไม่หายนะคะของพวกเราสามสาวลูกชุบมาสเตอร์คีย์นะคะพวกเราก็ตั้งใจมากๆที่ทำผลงานเพลงนี้เนาะเป็นเพลงสดใสน่ารักฟังได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
คือคนร้องก็น่ารักอยู่แล้วเพลงก็น่ารักด้วยนะฮะช่องทางในการดาวน์โหลดเพลงนี้
ค่ะช่องทางค่ะ
ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ดอกจัน 49601 017115 ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะไป search ดูตาม YouTube ก็ได้นะคะ
เอาท่านหนุ่มๆก่อนอาปักเตต้า
ครับผมสำหรับเพลงแรกของพวกเราชื่อเพลงว่าหัวใจไม่เหนื่อยนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพอย่างเช่นพวกเรานะครับที่เป็นเด็กต่างจังหวัดกันทั้งหมดด้วยนะครับรับรองว่าเหนื่อยๆจากงานฟังเพลงของพวกเราต้องสนุกสนาน แล้วก็ยิ้มไปพร้อมๆกับเพลงหัวใจไม่เหนื่อยของเราแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้เพลงเราก็มีให้โหลดแล้วเช่นเดียวกันครับผม
ใช่ครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 496017114 ครับผม
แล้วก็อย่าลืมไป search ฟังในตามโซเชียลต่างๆทั้ง YouTube
Online Music ก็มีนะครับตอนนี้
Online Music ด้วยครับ
ได้ทุกช่องทางเลย
ใช่ครับ
ปิดเบรกจะได้ฟังกันเต็มๆเพลงนี้นะครับกับเพลงหัวใจไม่เหนื่อยนะฮะ
ครับผม
น้องหลินบ้าง
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็น้องหลินมาสเตอร์คีนะคะขอฝากบทเพลงช้าๆซึ้งๆไว้ด้วยนะคะกับเพลงน้ำตาหน้าจอนะคะใครที่ชอบสามารถกดดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 496017117 นะคะรับรองว่าถ้าฟังเพลงของน้องหลินก็จะร้องไห้ไปด้วยกันแน่นอนค่ะ
คล่องมากเพราะว่าชุดแรกของทุกคนเนี่ย9ชุดมีของน้องหลินคนเดียวจะเป็นเพลงช้าใช่ไหมฮะส่วนซิงเกิลที่2ต่อไปก็อาจจะมีบางคนที่ร้องเพลงช้ากันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
มาที่น้องหมิวบ้างครับสาวหมอลำของเรา
ค่ะน้องมิวนะคะน้องมิวมาสคีนะคะในผลงานเพลงอีนางพริตตี้นะคะก็ขอฝากผลงานเพลงนี้เพราะว่าน้องมิวตั้งใจมากๆ แล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ได้ให้โอกาสนะคะขอบคุณสำหรับรายการมาสคีที่ให้โอกาสน้องมิวได้มาทำตามความฝันจากเด็กหน่อยบ้านนอกคนหนึ่งได้ทำตามความฝันของเจ้าของจึงได้ฝากผลงานเพลงนี้นะคะรับรองมั่นม่วนแซ่บนะคะหนาเวทีแน่นอนนะคะอย่าลืมดาวน์โหลดกันได้นะคะที่ดอกจัน 496 017 116 จ้าอีนางพริตตี้
โอ้ยคือโปรโมทเป็นงานแท้น้อยนะ
นะครับก็ยินดีมากๆนะฮะที่ทั้ง 9 ท่านได้มาพูดคุยกับเราในรายการเนชั่นมินานะวันนี้ขอขอบคุณทั้ง 9 ท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วน้องๆยังไม่จบแค่นี้เนาะตอนแรกนะครับร้องให้เราฟังไปแล้ว2เพลงเดียวหลังจากนี้ไปจะมีอีก2เพลงก็คือน้ำตาหน้าจอแล้วก็หัวใจไม่เหนื่อยจากหนุ่มๆนะครับนี้หลังจากนั้นเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราเจอกับอะไรครับ
ช่วงหน้านะคะต้องบอกว่า Midnight Lively ค่ะสาวปูนค่ะจะพาเราไปดูเหล่าเซเลบริตี้นะเขานำชิ้นส่วนต้องบอกว่าเป็นของสำคัญมาประมูลแต่ละชิ้นจะสวยงามแค่ไหนและราคาเท่าไหร่กันบ้างกลับมาติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ความเหงามันเป็นเหตุให้เราสองคนม ไกล จากโลกความจริงเหงาใจ สู่โลกออนไลน์ผูกใจสัมพันธ์คนเหงาเข้าใจกันง่ายจนกลายเป็นเรารักกัน อยู่ไกลก็ไกลทุกวันส่งใจถึงกันผ่านจอ แต่ความคิดถึงเป็นเหตุเมื่อคนเคยเฟซตลอดไม่ส่งความรักมากอดไม่มากดไลค์ปล่อยกันให้รอไม่คิดตั้งใจจะส่ง แต่ห่วงที่ไม่ติดต่อ ร้อนในใจคนเฝ้ารอเลยเปิดหน้าจอไปดูนิดหนึ่ง หยดน้ำตาและอย่าท่วมใจไหล มาอาบจอโอ้ความคิดถึงที่รอ กลายเป็นคิดไม่ ถึง เมื่อได้เข้าใจ ที่เธอหายไปได้ทราบตีซึ้งเฟซบุ๊กของใครคนหนึ่ง ดึงเธอไป จากฉัน status เธอเป็นเหตุให้รู้เหตุผลที่ห่างให้ฉันได้เห็นบางอย่างที่เธอให้เขามาแทนที่กันรักเกิดหน้าจอยังไง ก็จบหน้าจออย่างนั้น ลองเชื่อคนเฟซรำพันต้องมามีอันน้ำตาท่วมจอ เกิดที่จอ ก็จบที่จอ ยังไงอย่างนั้นขอบใจที่ช่วยยืนยันว่าที่รักกัน มันแค่ หน้า จอ หยดน้ำตา และหยาดท่วมใจไหล มาอาบจอโอ้ความคิดถึงที่รอ กลายเป็นคิดไม่ ถึง เมื่อได้เข้าใจ ที่เธอหายไปได้ทราบตีซึ้งเฟซบุ๊กของใครคนหนึ่งดึงเธอไปจากฉัน Status เธอเป็นเหตุให้รู้เหตุผลที่ห่างให้ฉันได้เห็นบางอย่างที่เธอให้เขามาแทนที่กันรักเกิดหน้าจอยังไง ก็จบหน้าจออย่างนั้น หลงเชื่อคนเฟสรำพันต้องมามีอัน น้ำตาท่วมจอ
เอาพวกเรา ยิ้มหน่อย
เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อยอยากแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้มคนต่อจอไม่ว่าหิวหรืออิ่มก็มีรอยยิ้มให้กันยามจน
เพลงนี้แด่คนไกลบ้านสาวโรงงานพนักงานประจำป้าต้อยคนขายส้มตำลุงดำ ขับวินมอเตอร์ไซค์
แก้วตาขายลอตเตอรี่ ทองดีรับจ้างทั่วไป จนเงินไม่เคยจนใจถึงเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่เคยบ่น เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อยอย่าแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้มคนต่อจอไม่ว่าหิวหรืออิ่มก็มีรอยยิ้มให้กันยามจน
ขอคนและเพลงสองเพลงมาคลื่นเคลงแบบคนบ้านเรา เลิกงานล้อมวงกินข้าวก่อนเข้าลืมนอนเอาแรง
อยู่กันเหมือนน้องเหมือนพี่เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรมาแบ่ง น้ำใจรักไม่เคยแห้งเหมือนกับน้ำแกงที่เรากินด้วยกัน
เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อยอย่าแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้มคนต่อจอ ไม่ว่าหิวหรืออิ่มก็มีรอยยิ้มให้กันยามจนเหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อยอย่าแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้มอยู่กทมไม่ว่าหิวหรืออิ่มก็มีรอยยิ้มให้กันยามจน
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไหมล่ะ
ไปเจอคนสวย
ขอคนละเพลงสองเพลงมาคลื่นเครงแบบคนบ้านเรา
เลิกงานล้อมวงกินข้าวก่อนเข้าลืบนอนเอาแรง
อยู่กันเหมือนน้องเหมือนพี่ ไม่มีอะไรมาแบ่ง น้ำใจรักไม่เคยแห้งเหมือนกับน้ำแกงที่เรากินด้วยกัน
เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อยอย่าแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้มคนต่อจอวอไม่ว่าหิวหรืออิ่มก็มีรอยยิ้มให้กันยามจนเหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อยอย่าแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้มอยู่กทมไม่ว่าหิวหรืออิ่มก็มีรอยยิ้มให้กันยามจน
ไม่